เราจะมาดู
สวัสดีค่ะคุณเจ้าของรถ
ผลประกอบการนะครับของ
พอดีฉันเปิดประตูไม่ทันระวังเลยไปโดนรถคุณ ถ้าเห็นข้อความนี้รบกวนติดต่อกลับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่พนักงานใหม่ เวลาประชุมอ่ะต้องเปิดระบบสั่นไม่รู้เหรอ
นะฮะ มาดูที่ผลประกอบการกันก่อนนะครับทาง
ยังไม่วางสายอีก
ขอโทษครับ
ผู้จัดการคะ นางแบบไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะ
อะไรนะ ขอโทษนะคะ ช่วยเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหมพอดีว่าชุดเนี้ยมันโป๊เกินไปอะค่ะ
นี่คุณรู้จักคำว่าสวยบ้างปะเนี่ย อีกอย่างนะ บริษัทนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนจ้างฉันมาเองนี่ อ๋อ พ่อรูปหล่อจ๊ะ นี่นายว่าชุดฉันสวยไหมอะ
สวยครับ
แต่งานนี้ฉันเป็นคนดูแล ยังไงวันนี้เธอก็ต้องเปลี่ยนชุด
ถ้างั้นฉันว่าฉันคงต้องถอนตัวแล้วแหละ
พวกนายใส่หัวไปให้หมด
นางแบบคนนั้นน่ะโดนด่าแน่เลย
ใช่เหรอ
ทำงานผิดพลาดแล้วโดนด่า มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือไง นี่เด็กใหม่ นายชื่ออะไร
ผมชื่อไมค์ครับ
ชุดที่นางแบบคนเมื่อกี้ใส่อะสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษครับ
ขอโทษเป็นอย่างเดียวหรือไง นี่มันเวลาทำงานนะ หัดจริงจังกันบ้างสิ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูรูปเซตนี้กันหน่อย
ว้าว
ผมเปล่านะครับ
นางแบบคนเมื่อกี้เขากลับไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ถ่ายเสร็จก็รีบกลับไปแล้วครับ
นายว่านางแบบคนเมื่อกี้สวยและเซ็กซี่มากเลยใช่ไหม
ผมว่าก็สวยดีนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันเปิดประตูไปโดนรถคุณนะคะ
ฮะที่ลานจอดรถเหรอครับ โอเคครับผมกำลังรีบไปครับ คุณ
นี่รถนายเองเหรอ ก็สวยใช้ได้นะ
นี่มันรถพ่อผมครับ
แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่ตอบกลับข้อความฉันเลยล่ะ
ก็ตอนประชุมคุณไม่ให้ผมเล่นโทรศัพท์เลย งั้นเดี๋ยวผมขอไปดูรถแป๊บนึงนะครับ โหแผลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะฉันจ่ายได้อยู่ละ
เดี๋ยวผมโทรหาพ่อแป๊บนึงครับ
พ่อนายเหรอ
พ่อครับดูรูปที่ไม้ส่งไปให้หน่อย ว่าค่าซ่อมเท่าไหร่
นายดูดีๆนะรอยอ่ะมันเล็กนิดเดียวเอง
200,000เลยเหรอครับ อ่ะ แล้วคุณจะจ่ายไง